ไปเดิน
กระโดดก่อนค่อยทำ
ใช่
เกมจะผมยิ่งแพ้ นะ วันนี้เยอะเว้ย กีฬา
เฮ้ย ตังค์ออกแล้วอย่า ไง ออกยังตังค์อ่ะ
นี่ลูกใหม่
จ่ายวันที่ 16 ตังค์หมดตูดเลยตอนนี้
โอ้ย
2-0
เอาใหม่ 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 2-0 แล้วเหรอ เฮ้ย อย่าเพิ่ง โอ้โห วอร์มก่อนดิ
เอาใหม่เหรอ เอาใหม่
มือสาม เออ มือสามมา
มือสาม
เออ เอา เฮ้ย
เว้ย เว้ย โอ้ย
ผมเล่นในหาหลอกมันน้อยเลย
เตะไปสามเดียวกระโดดย่องย่อง
เฮ้ย
เอาพี่นะ เอาเลย เอาเลย
โอ้ย โอ้ย ตาย
โอ้ย ต้องขึ้นเลย
บอกว่าเมื่อยเลย แลกเอาอย่างเดียว โอ้ย
จริงยัง จริงยัง
เฮ้ย
เอา บุกช่วย
ดีงาม เฮ้ย
มาเลย
เออ นี่ โอ้โห
เข้าหน่อย เข้าหน่อย
เออ
เอาเลย ตีมาเลย โอ้ย ไอ้ โอ้ย โอ้ย
2-0
เลือกเก็บเรียนมาเนี่ย
1-2
มาเลย โอ้ย ขับไปอีกเลยนะ
สาม
3-1 โอ้ย เจ็บเจ็บ
2-3 บุ้ม
เย้ โอ้ย
โดนเน็ตอีกนะ ก็เลยบอกหวัดเลย เฮ้ย วัน วัน เอาดิ
ไป เฮ้ย ตีกันตีกัน
เอาแม่
เออ
เป็นมือสามทางนี้ไหม
ไปไงมือสามน่ะ
เนี่ยผมก็ยืนได้มือสาม
ยืนได้
เออ
ไม่
ยืนได้ขาเลย
ขาลูก
เออนี่ก็ค่าแรงเนี่ย
เฮ้ย
นี่ หมดเหรอ
เอ๊ะ
เนี่ย ไปใส่หน่อย
โอ้ย สิไปกับเลื่อยกับผมไปเลย
โอ้ก็เฮ็ดให้ชี้แล้วเนาะให้
ไม่ต้องสูงมาก
กลับกลมไปเลย เออ เฮ้ยมันเข้าตั้ม
อุ้ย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 โอ้ ขาดกันทั้งนั้นเนี่ยเจ็บขาดไม่แย่นะ มาเลย
เฮ้ย
โอ้โห
บ้านนี้ว่า บ้านนี้บอก ต้องออกไปออก
แต้ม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 
มา
ไป
หมดทางเอาแม่แม่ โอ้ย
7 8ต้องเป็นกระต่ายเวิร์ดแล้ว และยกเอง เออ บอกกันหน่อยบอกกันหน่อย
โอ้ย
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวได้
โอ้โห ก็เอาลูกเตะ โอ้ยตาย
วัน
ครับทุกคน
เลยเวียงมาซ้ำแดง